ผัดกะเพราทะเลสูตรทายาทขี้เมาค่ะ มื้อนี้เป็นชื่อเมนูที่ยายมอนตั้งขึ้น เพราะว่าคุณสามีจะผัดกะเพราให้ยายมอนกินฉลองยายมอนทำนาทีสตรีมครบ 60,000 นาทีวันนี้ค่ะ เย้ ดีใจหลายค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ผัดกะเพรากุ้ง กะเพราทะเลฉลองก่อนเด้อ ยายมอนก็ไปช้อปปิ้งอยู่ตลาดนะคะ ก็ได้กุ้งกับปลาหมึก ใบกะเพรานะคะ อันนี้ค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งกะบั้งเอาขี้ออกแล้วนะคะ ปลาหมึกกะล้าง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้สะอาดนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เครื่องก็จะมีพริก กระเทียมตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ก่อนอื่นก็เอาพริกลงกระทะก่อนค่ะ นี่ค่ะ เป็นคุณสามีโชว์ฝีมือเด้อค่ะมื้อนี้ ยายมอนยืนถ่ายนะคะ ฉลอง 60,000 นาที ดีใจหลายค่ะเพื่อนๆ พอพริกกระเทียมสุกนะคะ ต่อไปก็จะเอากุ้งปลาหมึกลงผัดค่ะเพื่อนๆ เตรียมไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็รอจักหน่อยนะคะ ชาเลยค่ะ หลังจากเอาปลาหมึกเอากุ้งลงกระทะแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมันหอยค่ะ โอ้ย เบิดขวดพอดี ซอสฝาเขียวหรือซอสฝาเหลือง หรือซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ แต่ยายมอนมีซอสฝาเขียวค่ะ รสดีค่ะ หรือผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลค่ะ นิดหน่อยค่ะ ใส่สี่อย่างนี่แหละค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลานิดนึงเนาะค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลา 3 เดือนกว่าค่ะ ในการทำนาที 60,000 นาที ในการตั้งเปิดโหมดมืออาชีพเนาะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ายายมอนใช้เวลา 60 วันค่ะ 2 เดือนในการเก็บ 60,000 นาทีค่ะเพื่อนๆ เมื่อย แต่ว่ามีความสุขค่ะ เมื่อถึงเส้นชัยมีความสุขมาก ตอนนี้ยายมอนตั้งโฆษณาสตรีมรอเพิ่นอนุมัติตรวจสอบอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ อันนี้ผัดกะเพรา โง่มาเรื่องผัดกะเพราของเฮานะคะ ยายมอนกะ คุณสามีกะเอาใบกะเพราลงค่ะ ยายมอนเด็ด เป็นเมนูภาคค่ำเลิกงานค่ำค่ะ เลยเตรียมอย่างรวดเร็วค่ะ ซอยกันเตรียม นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ใบกะเพราเฮาสลดนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ อันนี้คือเราบ่ได้ปรุงเลยค่ะ เราใส่ส่ำนี้ เราบ่ปรุง แล้วเราก็บ่ซิมอีกต่างหากค่ะ ปิดแก๊สแล้วเราก็เดินไป แล้วก็บอกว่า เจ้าซิมพะนะค่ะ แซ่บพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เสด็จแม่ค่ะ ให้แม่ ผัดให้แม่กิน ให้ลูกสาวกินค่ะ นี่ละสมาชิกห้าคนในครอบครัวค่ะ ก็ขอบคุณกำลังแรงใจทุกคนที่สนับสนุนยายมอนนะคะ ก็ขอให้ผ่านไปสู่เส้นชัยคือกันเนาะค่ะ อย่าทำผิดกฎกติกาชุมชนของเพิ่นเด้อค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยากผ่านมาตั้งค่านำกันค่ะ สู้ไปนำกันเนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือหน้าตาผัดกะเพราทะเลค่ะ ขาดแต่หอยกับปูล่ะค่ะ บ่มักค่ะ เอานี่ละ เอาที่เจ้าของชอบ ปลาหมึกกับกุ้งค่ะ